คนจิ้นหนักมาก โยชิรินรดาบลิววรพลเช็คอินที่เดียวกันภูเก็ตหวานฉ่ำ แฟนคลับแห่เชียร์ขอให้ผีผลัก เรียกว่านอกจากความสวยความน่ารักของสาว โยชิรินรดาจะโดดเด่นเป็นที่สุดแล้ว ดูเหมือนว่าช่วงนี้ออร่าของเธอจะพุ่งฟุ้งกระจายจนหลายๆคนจับตาว่า หัวใจของเธอกำลังเป็นสีชมพูอยู่หรือไม่ และเมื่อวันก่อน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โยชิ ก็เพิ่งลงภาพถ่ายของตัวเองกับวิวซันเซ็ตสวยๆที่ภูเก็ต แต่ทำเอาคนแห่ชี้เป้าหนุ่มคนหนึ่งว่าเป็นคนพิเศษหรือไม่ เพราะเช็คอินภูเก็ตในช่วงเวลาเดียวกัน แถมรูปที่ลงก็วิวเดียวกันแค่คนละมุมเท่านั้น สำหรับหนุ่มคนดังกล่าวก็คือบลิววรพลนักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดสมาร์ทบอย สองพันสิบห้า และยังพบว่าทั้งคู่มีการคอมเมนต์แซวกันไปมาในอินสตาแกรมอีกด้วย งานนี้เลยทำเอาแฟนคลับออกอาการจิ้น ทั้งลุ้นและเชียร์อาทิสวยหล่อเหมาะสมกัน สวยขนาดนี้ไม่จีบได้ไง ขอให้ผีผลัก สาธุขอให้คบกันเพียง ลุ้นมากและอื่นๆ อย่างไรก็ตามยังคงเป็นแค่กระแสจิ้นที่เกิดจากการคาดเดา จริงๆแล้วสาวโยชิมีเจ้าของหัวใจหรือยัง และจะเป็นวาสนาผู้ใดก็คงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่กันเอาเองนะคะ